มันบ่ได้มี มันความคิดกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ กินข้าวก็เผอเพาะ
ความคิดกันเลยไม่ได้มัน
ปิ้งกบ
โอ้ตาย
อ๋อ
มากินข้าวก็ปิ้งกบเด้อ
โอ้ปิ้งกบ
ปิ้งกบปิ้งกบปิ้งกบน้อย ปิ้งกบน้อย
ใครแน่แต่บ่ได้ต้มป่นเนาะ
อืม
ภาษีว่า
พอดีป่นเลย
ภาษีว่ายังก็
อืม
ต้มกบป่นบริโตนมันบ่ บริโตนมันดอก แนวมันต้มป่นได้เนาะ <laughs> ไปฟังล่ำสันดอกว่า
อ้าวเพิ่งมอเตอร์ไซค์จะร้องเพลงวันนั้นบ่
ตัว ตัวตลกเฮ้ยอันนี้ ผู้ใดก็พาวา
ต้มป่น อ้าวก็จะแต่ซ่าเนี่ย
รู้หน้า
ฮะ
ฮะ
รู้หน้า
ตัวตลกมาละหมู
แม่นบ่
ตัวตลกมาลำหมูไปฟังหมอลำอยู่เด้
เขาว่า
เห็นว่าคนรุ่นนี้ก็ฟังหมอลำอยู่เด้
อืม
ลูกเต้าไปใช้เบิดล่ะ
ตาสานเราร้องเพลงอุ
กิน้ข้าวสอง
ย
อิหยังเกาะ
เท่า เบิ่ง
เพลงอิหยังเกาะ เพลงอ่างขนางน่ะนะขอยอยากฟังอยู่ตอนจะเป็นผู้ใหญ่น่ะนะจะเปิดน่ะ
ร้องไม่ได้เลยกำลังหิวข้าวอยู่
ปากสิปากที่แหล่ๆ
โอ้ กำ
ลองไม่ได้กำลังหิวข้าว
กำลังหิวข้าว
เอาไม่เป็นเพอกินไปแซ่บบ่
เบิ้ง
อืมจะแซ่บ
มีแต่แสบกับแสบ
กินข้าวกับปิ้งกบ
ตั้งกองเว้นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยยายมันเบิด
เพื่อเป็นที่เอาหน้าแต่ก็มีมากิน กินข้าว อ้าว
อหย่างเขากิน
หน้าแต่ก็บ่มากินกินสองเท่า
ข้อยก็อยากค่ะอยากกินอยู่แต่ว่ามั่งค่าถ่ายคลิปอย่าเป่ากินเบิดเด้อ อิหยังเกาะอันน่ะเสริมผ้าบาอยู่เด้ แต่งแต่งแต่ง อิหยังเกาะ
ฟังอ่ะ
<laughs> อีพอหัวขวนนะแล้วพ่อของจักเลยนะแต่งแต่งแต่ง
หิวข้าว หิวข้าว
สาว <laughs> สาวแห้งใส่สิงคโปร์
เอาแต่ฉันเคยร้องมา
เอาฟังฟังหมอลำฟังหมอลำมาแต่งแต่งแต่งสาวปากแหว่งใส่สิงคโปร์ใช่ไหม แต่
เอาพอเริ่มสาวปากเว้ง
พอคือมึงมีแต่ร้องเพลงมึง
สาวปากเว้งก็ใช้กระโปรง
ข้อยก็ไปร้องนะครับ
เนาะ
ลองยังได้สนะ
อุ้ย วันใดขาดจันเธอจะรู้สึกจน
เด้อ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 
ข้อยร้องข้อยร้องข้อยร้องมันม่วนจะเด้อ
เออ
อืม
อ่า
เขาหนังเขาร้อง
โอ้
เออ
คุณเจ้าคันเจ้าเว้หน้าข่อยข่อยร้องเพลงเนาะไผท้องสิว่า
เออ
เบ้ ย
เอ
เออ
อ
ภาษีว่าร้องเพลง
ถ้าแม่นได้ยินแต่เสียงเนี่ย
ลอง
ไปร้องเพลงอันนั้นไว้รายการยังก่อน
ไม่ต้องเข้า
ร้องได้ ให้ล้านน่ะนะ
ข่อยสิสมัครอยู่
อืม
อ่ะเพลงอิหยัง
เพลงนั้นก็ได้ร้องได้ให้ล้าน
บ่แม่นเพลงอันนั้นตัวปากโกดใจคิดถึงตัวบ่แม่นบ่
อืม
บ่ได้ฟังเลย
ลุ้นเฮามันลุ้นเพลง โอ้ยสุรพลใต้เมืองสิงห์บุเนาะ
บ่
อืม
อืมทูนท่านิน
อืม
ข้อยมักอยู่ในเพลงอันนั้นนะเพลงอัน
ลาพิน
สุรพลน่ะ กับเพลงข้อยมักเพลงอังคนาง
นะ โมนได้อ่างโมนได้อ่างขนางคุณใส่โมนโมน
โมนได้อังคนาง มันติดอยู่นี่นะมันร้องมาในเลยเนาะ
ร้องไม่ได้แล้วไม่เป็นสายร้อง
ปากที่แล้ว
อืม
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 จักจำไม่ได้ป่ะ
กินอะไรแดงแดงน่ะนะ
โอ้แม่นอันนั้นอ่างข้างล่างคือเดียว
อ่า กินอะไรแดงแดงกินข้าวแล้ว
เพอเลยเนาะกินข้าวแล้วเหลือแต่อันแด
อ่าแล้วแต่อันแดงๆอะไรก็ชื่อเท่าอันนี้ละ
งๆน่ะ ลองว่าเนเลยเนาะจือตังก็มันไม่ได้
มาแล้วมาแล้วนะเตมาแล้ว
แต่ไม่ไรไม่ไรตัวเถอะ
พูดใส่กล้องมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยย่านแต่ได้ลื่น ย่านแต่ได้ลื่นไว้ ปา
จบ
บ่ได้ปล่อยให้จัก
ไทยเบื้องหลังอยู่ไทยเบื้องหลังอยู่อย่าหันมานี่
บ่
อย่าหันมานี่
เบื้ องหลังซ้อนสองซ้อนสามแท้ยันนี่
ตาให้เพิ่นได้ครับวันเพิ่นขยันดีเด้อรับมือตื่นตาแล้วก็บ่ไปอยู่แล้ว
พูนน่ะ
ผัวนะครับเด้อ
ก็แม่นตัวละเนาะ อัน
บ่อยู่มาบ่อยู่
ย้อนหยังย้อนวิว
บ่ได้อยู่ย้อนผัวแล้วยาพาราพุ่มสิขึ้น
กำลัง
ยาพาราพุ่มสิออกฤทธิ์
เพิ่นกำลังถ่ายทอด
โอ้ยไปบ้านลุงพลก็ขึ้นฮอดอยู่นะแต่เออก็อยากมาอยู่นี่
อันนี้จริงนะคนอยู่บ้านกก อยู่บ้านกกอกเนาะคนไปต่างประเทศเขาอยู่ต่างประเทศเขาไม่ได้เห็น
โอ้ย หนีก่อนหนีก่อนบ่ได้ให้ทายพระเบื้องหลังบ่
บ่
เออให้ว่าเขาเปิดสปอตไลท์มาน่ะ
แม่
เขาวงจรปิดคอยนะ
ปาด
บ่ กล้องวงจรปิดเจ้าโอ
ป้าสมมาถ่ายกิน้ข้าวน้ำยาย
อันถ้าถึงเวลามันเอาไม่มีบ่นะแต่
มัน
ออกคนไปผ่านแถวนี้
มีเซนเซอร์
เซนเซอร์บ่
ถ้าคนมาอยู่ใกล้มันก็จะออก
คนไปผ่านมันสิออกโลด
ป้าส้มมารอกินข้าวกับยายสมควรตาชาญนะคะ ถ่ากิน
อันนี้คุณตาชาญ
แม่ม่าน นะ
คุณตาชาญกินกบนะคะไม่ได้กินปลาหมึก
กินได้บ่
เด้มันได้ยำคลิปเพิ่นเด้
โอ้ยมันกินกบ
ก็กินปลาหมึกหรอก
บ่กินเนาะ
มันค่าแขวมันค่าแขว
กินอยู่อย่างก็ไม่ได้กินน้องเถามันบ่มีทะเล
อันนี้กบไปหามาได้กบเลี้ยงนี่
ก็เดียว
เห็นว่างมเอาอยู่นี่
เออก็งมนู่นนี่
ฮะ
ก็งมนั่น
งมกบอยู่นี่
ไปให้เราไปพิจารณาเด้อ บ่แม่น
โอ้ย
ว่าจังได
ข่อยมา อยู่เถียงกูนะข่อยบ่ได้เห็นภาพนั้นเพราะว่าข่อย
อ๋อไม่เห็นภาพเพิ่นหากบ
เป็นคนเลี้ยง
บ่
แม่นบ่เนาะว่าแม่นเห็น
บ่น่ะแต่บ่เลี้ยงนะ
ฮะ
แต่บ่กินบ่กินอยู่บ่
กินคือเก่า
นึกว่าอันผู้เจ้าเลี้ยงน่ะสิบ่กิน
ครับตอนนี้ก็ตาชาญกำลัง นะครับตอนนี้เลือก
จะปากคะแม่น
แล้วนะครับผมเลือก
จงไว้ให้ข่อยในเด้อยังบ่ทันพอ8นาที
กบแล้วเลือกกบแล้วตอนนี้
มันบ่ดอกต้องมาอยู่
ก็
อืม
อืม
พยายามเคี้ยว
อืม
อันข้อยก็พยายามให้มันฮอด8นาทีอยู่ย้านมันเบิด
เคี้ยวแล้วก็พยายามดื่ม
แนม
แนมอยู่ แนมแล้วแนมแนมแล้วแนมอยู่
ตอนนี้ตาชันเริ่มอายแล้วครับผมตอนนี้
ขากบเบิดแล้ว
เริ่มอายแล้วนะครับ
กินแต่ขาโตนมันบ่
อืม
ปั้นกับเขาปั้นกับเขาแน่นๆปั้นกับเขาแน่นจำแจวให้แน่โยมวนเข้าไปครับปึ๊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 บ
โอ้ว่ากินอยู่บ่ปิ้งกบ ลองจากตัวเพิ่นว่า
ลองจากตัว
อืมเพิ่นเอาตัวนี้โอมเอาตัวนี้
โอมบ่
อ่า
โอมเอาตัวนี้ว่ะ
อ๋อ
ป๊
อ่า
โอมบอกว่าลอง
าด
ม่อน
ในจักโต
อืม
บึบเข้าไปครับโอ้โห
เขาบ่เคยกินเลยนะ
เออแมนอยู่
อืม
โอมสิบ่ค่อยมักกินแบบจั่งซี้
จะลองดูสักตัว
โอ้ยผู้ใดน้องขี่ รถขึ้นไปกันมา
หนูเพิ่นว่ามันชอบหนูอบเพิ่นว่า
อ๋อ
ใครนะใครนะ น้ำมนต์ใช่ไหม
อืม
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะให้น้ำมนต์ไปเลือกไปหมักเอาเองเพราะว่าน้ำมนต์นี่เป็นเชฟนะพ่อ
โอม
อ่าใช่ใช่เป็นเชฟอ่า
น้ำมนต์ก็เจ๋ง เขาจะทำกับข้าวเป็นนะ
อืม
น้ำมนต์กับก๋วยเจ๋งเนี่ย
แต่ก็เป็นเชฟเหมือนกันนะครับต้มมาม่าแซ่บแซ่บ
อ๋อว่ามันต้ม
นะ
ใช่ใช่
ไข่ ว่ามันต้มไข่แซ่บ ต้มไข่แซ่บนี่ต้องเป็นน้ำฝนเนาะ
แต่ว่า อ่า
น้ำฝนนี่ต้มไข่แซ่บแซ่บ
แต่แม่ข่อยก็ต้มไข่ใส่หน่อไม้พุ่นเด้
โอ้
ต้มไข่ใช้น้ำมันเมื่อวานเนี่ยไข่หยังไข่เน่า
ไข่แม่ง
ฮ่า
บ่แม่นเสียดายหน่อไม้บ่แม่นเสียดายไข่เสียดายฟืนต้ม
บอกไปว่ามาเจียวสิเบิดบัดนี้เฮา
อ่า
ปาด อันใส่เหลือจังใดแน่เนาะ
อันนี้
เดี๋ยวอยู่
ปกติ
ซ่อมๆบางคน
เสียดายเสียดายเสียบินเขาว่า
ยังแซ่บอยู่ยังแซ่บอยู่
อันนี้เทคนิคตาชานะครับเวลา กินข้าวยังไม่เสร็จก็จะไปเคี้ยวที่อื่นก่อนครับม
ฮะ ไปมองประจำ
ก่อนนะครับผมม
เอ้ย
เอา
แล้วเอายังเหลือมืออยู่
เอาเอา เอา
ยังเหลือมืออยู่
ปาดมองประจำ
เอาละครับตอนนี้
ไม่ได้กินข้าวค่ะ ไม่ได้กินแล้วนะโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ฮะ ฮะ มาบ่ทันหมู่เว้ยมาบ่ทันหมู่ ปาด
อ๋อ
อันนี้คือเทคนิคพิเศษนะครับผม เอาแคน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 
โอ้ยโอ้ย เราเหลื่อมตาเว้ย
เอาแล้วครับตอนนี้
ฮะ มาทันแล้วเว้ยมาทันแล้ว
ตาชาญแค้นข้าวแล้วครับตอนนี้
แค่นวะ แค่นวะ
ทำดีเลยเนาะ
อันที่จริงนี่
เว้าบ่ออกเลย เว้าบ่ออกเลย
ปุ่มซ้ายปุ่มขวาปุ่มซ้ายปุ่มขวามือมานเขาเดียวเสยผมเสยบ่เสยไว้บนนี้
สัง สังเกตดูนะแต่เรามามินแต่แค่เรามียุคอเรานะฮะไปใส่
เริ่มแล้ว
อัน
เริ่มแค้นแล้ว
ไปใส่ก่อน
อยู่หน้าอยู่โต๊ะ
โอ้แม่นบ่เหรอ
คือพอแล้วมัน
คือพ่อแล้ว
อยู่หน้าอยู่โต๊ะ
ผมพอ แนวของอากาศเราอยู่หน้าอยู่โต๊ะ
แนวกองอากาศล่ะ เฮ้อ
ปกตินี่
มาบานนี้ยายสมควรปิดติบเขาเรียบร้อยแล้ว
ยิ้มก็เป็นตัวเนาะ
ยิงก็เป็นแล้วนะ
ปกตินี่แต่ท่าน
ก็
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
จะมายืน กินเขาอยู่นี่เลย
สำหรับที่นี้นะคะฝาก
ของน้าต่ายกกอกนะคะ
เอาเรื่องอะไรดี
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ
ว่าจะกินให้หมด
ไว้เสือป้าเสือเจ้าเนี่ยคือ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะก็